สวัสดีครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมา จับผึ้งนะครับ นี่ครับเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็เรียกว่ามา ดูแลตกแต่งรังมากกว่านะครับเพราะเดือนสิบเอ็ดจะ ไม่ค่อยมีน้ำผึ้งนะครับ อีกอย่างรัง ก็ก็จะ เป็นรังเก่าแล้วนะครับเพราะว่าเรา จับในช่วงเดือนห้านะครับ ก็ ผ่านมาประมาณห้าหกเดือนนะครับเดือนสิบเอ็ด เขาก็จะเป็นรังที่แก่นะครับ แม่ ตัวผึ้งก็จะทิ้งรังไปนะครับก็เลยต้องมา จับหรือว่ามาตกแต่งรังนะครับ เพื่อให้ ผึ้งงานได้ ก่อรังใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อให้ก่อรังใหม่ขึ้นมา น้ำผึ้งก็จะ เยอะ ขึ้นมานะครับในช่วงฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับไม่มีเลยครับมีแต่ตัวอ่อนครับ มีแต่ตัวอ่อนครับ การตกแต่งรังก็พยายามครับ ใช้แปรง ขนอ่อนนะครับปัด ตัวแม่เขาไว้ในรังนะครับเพื่อจะติดตัวนางพญานะครับ ก็ค่อยๆ ตัดออกทีละนิดทีละนิดนะครับ ส่วนน้ำผึ้งครับ ไม่ค่อยมีนะครับช่วงเดือนสิบเอ็ดนะครับ เพราะว่าขนจะตกนะครับ ดอกไม้ก็ จะไม่ค่อยบานครับ ช่วงนี้ผึ้งจะ ออกลูกนะครับเป็นตัวอ่อนเยอะนะครับเป็นตัวอ่อน น้ำผึ้งก็จะหมดนะครับ นี่ครับการกวาดก็ต้อง พยายามกวาดไว้ในรังนะครับ ก็ ต้องตัดออกให้จนหมดนะครับตัดออกจนหมดอาจจะเว้นไว้สักแผ่นที่ยัง อ่อนๆอยู่นะครับ เพื่อให้ ตัวนางพญาและก็ผึ้ง ห่านได้เกาะอยู่นะครับเขาจะได้อยู่ต่อนะครับ นี่ครับ ทุกรังนะครับทุกรังจะต้องทำแบบนี้นะครับทุกรังต้องทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ เมื่อตัวอ่อนเขาออกเป็นตัวผึ้งจนหมดนะครับ รังที่แก่เขาก็จะทิ้งไปนี่ครับมาเจอสิ่งนี้ครับ เป็นตัวรบกวน ผึ้งนะครับนี่ก็คือตัวต่อครับตัวต่อ ตัวนี้พลาดท่าอย่างไรไม่ทราบนะครับ โดนผึ้งลุมก็เลยมาตุยอยู่ในรังครับนี่ครับ เป็นตัวต่อนะครับ เข้ามากินตัวอ่อนของผึ้งนะครับ โดนผึ้งลุมนะครับ ก็เลยต้องมาตุยอยู่ในรังครับ นี่ครับเป็นศัตรูของผึ้งนะครับ ครับก็ลุงบุญก็จะพยายาม แต่งรังไปเรื่อยๆนะครับตัดจนหมดนะครับ เว้นไว้สัก แผ่นที่เป็นแผ่นเล็กๆนะครับ เพื่อให้ ตัวนางพญาเขาได้อยู่ต่อนะครับ นี่คือการดูแลนะครับการดูแล ช่วงระยะ กลางปีนะครับก็เป็นช่วงเดือนห้าครับ ก็กว่าจะวนมาเดือนห้าอีกนะครับก็ต้อง ตัดตกแต่งรังนะครับเอารังเก่าออกครับ เพื่อให้เขาได้สร้างรังใหม่เพื่อ สร้างน้ำผึ้งต่อไปนะครับ ถ้าไม่สร้างก็จะเป็น รังที่แก่แล้วก็ จะมีเชื้อราเกิดขึ้นนะครับ ผึ้งก็จะอยู่ไม่ได้ครับก็จะทิ้งรังไปครับ นี่ครับ บวกกับช่วงฤดูฝนด้วยครับ ไม้ก็จะไม่ออกดอกนะครับจะไม่ออกดอก มีความชื้นเยอะด้วย รังผึ้งเก่าๆก็จะ ขึ้นเชื้อรานะครับที่ ตัวอ่อนออกไปหมดนะครับ แม่เขาก็จะไม่ได้ดูแล ก็เป็นรังที่ เกิดเชื้อราขึ้นมาได้นะครับในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่ามีความชื้นเยอะ ช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับ ก็ จะทำให้ผึ้งของเราทิ้งรังไป ในช่วง หน้าดอกไม้ก็จะเป็นรังที่ ทิ้งร้างไปเปล่าๆนะครับก็ต้องหมั่นดูแลนะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้เพื่อนๆ ถูกใจ อย่างไรก็ คิดว่ามี ประโยชน์นะครับสำหรับผู้เลี้ยงผึ้ง ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลุงบุญด้วยนะครับ เป็นช่องเล็กๆที่พยายามนำเสนอสิ่งดีๆ แก่เพื่อนๆนะครับ ครับเมื่อ แต่งเสร็จก็พยายามปิดไว้ให้เรียบร้อยครับ ป้องกันน้ำฝนครับใช้ผ้ายางครับปิด ให้เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าหลังจากแต่งรังเสร็จจะมี น้ำผึ้งหรือไม่ครับ ครับ ไปกันครับ มาดูครับว่า ได้เท่าไหร่ครับนี่ครับ มีแค่ตัวอ่อนนะครับ น้ำผึ้งไม่มีเลยนะครับก็ หลังนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นานถ้าไม่ตกแต่งนะครับ ก็จะทิ้งร้างไปครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันเป็นกำลังใจต่อนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ให้กับช่องลุงบุญพาชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ